สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าเดือนต้องตื่นแต่เช้าเลยนะเนี่ย ตอนนี้เพิ่งจะ8 โมง 8 โมงครึ่งเองตอนนี้ป้าเดือนอยู่ระหว่างทางแล้วอะนะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าเดือนจะพาไปเที่ยวเมืองพลอยของประเทศเยอรมันเนาะ แต่ป้าเดือนเคยไปมาแล้วล่ะเมื่อสมัยลูกยังเด็กๆเนาะ แล้วจากนั้นก็ไม่เคยได้ไปอีกเลยว่าจะแต่ก็ยังไม่เคยได้ไปสักทีนะคะ เอาตัวเล็กไปด้วย <laughs> แล้วทีเนี้ย แต่ในเหมืองพลอยเหมืองนี้น่ะ สวยมากๆข้างในน่ะมีพลอยหลากหลายสีเลย แล้วก็เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เขาเป็นไปถึงแล้วเนี่ย เขาไม่รู้ว่าจะให้ถ่ายรูปออกมาหรือเปล่าเนาะเมื่อก่อนเนี่ยที่ป้าเดือนไปสมัยโน้นน่ะ เขาไม่ให้ถ่ายรูปออกมานะคะ เพราะว่าเขาเป็นอนุรักษ์ยังไงของเขาก็ไม่รู้ แต่ป้าเดือนจะพาไปดูวันนี้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า เพราะว่าเวลามานานมาแล้วเนาะแล้วก็เราจะไปดูกันเนาะว่า พลอยนั้นอาจจะสวยแค่ไหน แต่สวยมากๆนะคะ ยอมรับนี่เลยค่ะโชเฟอร์ของเราวันนี้นะคะ ไปด้วยกัน จากบ้านป้าเดือนไปเนาะจากบ้านป้าเดือนไปนี่ก็อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ2 ชั่วโมงกว่าๆเลย จากบ้านป้าเดือนไปเนาะไปถึงโน่นก็ประมาณ 10 โมงเช้าประมาณนี้แหละ ก็ดูว่าเขา จะเป็นยังไงเนาะช่วงนี้ก็อีกไม่นานเขาก็จะปิดแล้วนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เดือนตุลาเนาะสิ้นเดือนตุลานี้เขาก็จะปิดการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็เลยตอนนี้จะไปนะคะ ตามป้าเดือนไปแล้วไปดูเมืองพลอยกันว่าสวยแค่ไหนกันนะคะ
เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราก็จอดรถเอาไว้ข้างนอกเนาะเขาไม่ให้เอารถเข้าไปข้างในนะคะ แต่เขามีทางให้เราเดินเข้าไป จากที่จอดรถแล้วก็เดินเข้าไปจนถึงที่เข้าไปดูพลอยในถ้ำเนี่ยนะคะ ยาวประมาณ 1 กิโลเมตรเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นที่อนุรักษ์ แล้วตามสองข้างทางเนี่ยก็จะมีที่ให้เรา เดินดูหินไปเรื่อยๆ หินแบบลาวาหรืออะไรที่เขาเก็บได้ออกมาจากในเขาอะนะคะ เขาก็จะเอามาตั้งจัดแสดงเอาไว้ทั่วไปหมดเลยให้เราได้ดูกันนะคะ เพื่อเมื่อมาถึงแล้วเนี่ย ก็มาเจอที่กรุ๊ปนะคะ เขาจะเข้าไปเป็นกรุ๊ปกันเนาะ จ่ายค่าตั๋วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่าผ่านประตูนะคะ ก็เข้าไป ในข้างในกันข้างก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องใส่หมวกนิรภัยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงเนาะเพราะว่าถ้าใครไม่ใส่หมวกนิรภัยเขาก็จะไม่ให้เข้าไปเนาะเพราะว่าป้องกันอันตรายกลัวว่าหินจะหล่นลงมา หรือว่าเราจะไปกระแทกข้างฝาถ้ำอะไรประมาณนั้น เมื่อเข้าไปข้างในดูสิคะเขาจะจัด ไว้เป็นที่สวยงามมากๆเลย การเดินข้างในก็สะดวกนะคะ เพราะเขาปูซีเมนต์เอาไว้ แล้วก็มีการจัดแสดงพลอยอยู่ข้างๆถ้ำแล้วแต่ว่าตรงไหนเขาจะมีพลอยให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นควอสตาอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่า ทุกๆชิ้นที่อยู่ในนี้เนี่ยนะคะ เป็นของในถ้ำนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาออกไปไหนเลย สิ่งที่อยู่ในนี้และติดอยู่กับก้อนหินนี้เนี่ยจะอยู่ในนี้ตลอดไปนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวนะคะ แต่ที่เขาเอาออกไปนั่นก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เนาะไว้คลิปหน้าป้าเดือนจะให้ดูนะคะ ว่าพิพิธภัณฑ์นั้นมีอะไรบ้างเนาะนะคะ แต่พลอยที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีทั้งอาเกตนะคะแจสเปอร์แล้วก็หินคริสตัลมีหยกด้วยนะคะหยกก็มีเนาะหยกเขียวนะคะควอชอเมจิสแล้วก็คาเนเลียนะคะเนี่ยก็จะเป็นพวกควอชจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะเป็นออกสีม่วงอมขาว หรือไม่ก็ขาวอมม่วง อมน้ำตาล แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เต็มไปหมดเลยทุกก้อนหินที่มีอยู่ในนี้นะคะ เขาก็จะ มีพลอย อยู่ในนั้นเสมอนะคะ อันเนี้ยที่เขาขุดได้แล้วเขาก็คือแบ่งก้อนหินตีก้อนหินให้แตกเราก็ถึงจะเห็นพลอยที่อยู่ข้างในนะคะ มีการจัดแสดงแล้วก็อาจจะบอกเราว่าพลอยเนี่ยเป็นพลอยอะไรก็จะมีคนเข้าไปเราจะไม่เข้าไปได้เฉยๆนะคะ เพราะว่าก่อนเข้าไปเนี่ยเขาจะมีคนนำทางนะคะ จะมีคนนำทางแล้วก็จะมีคนมีไกด์นะคะ คอยบอกเราว่าอันนี้เป็นพลอยอะไรแล้วก็มาถึงตรงนี้ที่ตรงไหนเขาขุดเจาะกันอย่างไร แล้วก็ใช้เวลานานเท่ากี่ปีมาแล้วเมื่อมาเจอถึงจะมาเจอที่นี่นะคะ ที่นี่เนี่ยนานกว่า 500 ปีมาแล้วนะคะ ที่มีคนมาค้นเจอที่นี่ แล้วก็เริ่มที่จะมีคนสนใจพลอยมากขึ้นเลยนะคะ และก็เป็นที่รู้จักกันของคนในเมืองเมืองนี้นะคะ เป็นที่รู้จักของคนที่นี่ทั่วไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นอ่ะชื่อเสียงของเมืองเมืองนี้ก็ได้รู้ไปทั่วประเทศนะคะ แล้วจากนั้น ที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปสำหรับคนในเยอรมันที่จะมาท่องเที่ยวดูการขุดพลอยหรือว่ามีพลอยที่อยู่ในถ้ำเพราะที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศเยอรมันนะคะ เป็นที่เดียวในประเทศเยอรมัน เพราะว่าที่อื่นไม่มีเนาะนะคะ แล้วก็พลอยที่ได้นะคะ บางส่วนเขาก็จะเอาไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ หรือว่าเอาไปทำแหวน อันนี้เป็นคริสตัลนะคะ อันนี้เป็นคริสตัลแล้วก็ข้างล่างเป็นหยกเนาะนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเขียนบอกเลย Grün Japanisch in Bernstein นะคะ อันนี้เป็นภาษาเยอรมันเนาะ ที่เขียวๆเนี่ยเป็นหยกนะคะ เนี่ย แล้วก็ข้างบนเนี้ยก็เป็นคริสตัลเนาะนะคะ นี่คือบรรยากาศของข้างในถ้ำนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าไปเนี่ยเขาเป็นมีการขุดเจาะคนสมัยนั้นน่ะที่ขุดเจาะถ้ำเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมือเลยนะคะ เขาใช้สิ่วใช้ขวานขุดเจาะกันเท่านั้นเอง เครื่องมือทันสมัยอย่างทุกวันนี้ของเขาไม่มีนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เจอในนี้นะคะ ไม่ได้เอาออกมานะคะคืออยู่ในนี้อยู่กับหินตรงนี้เลยไม่มีการเอาออกมาส่วนนี้เนาะนะคะ แล้วก็ต่อไปแล้วก็เราก็จะเห็นอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้อยู่บนข้างบน ถ้ำเลยนะคะ อันนี้ต้องเขาเอากระจกครอบไว้ เพราะว่า เมื่อสมัยก่อนนั้นน่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ไม่ใช่สมัยก่อน เมื่อก่อนนั้นน่ะ ก้อนของเขาก้อนนี้ใหญ่มากเลย แล้วทีนี้เวลาเราเดินผ่านไปเนี่ยจะอยู่บนหัวเราพอดี คนบางคนน่ะเขาก็แกะเอาไปจนกระทั่งเหลือก้อนนิดเดียว แล้วจากนั้นมาเขาก็เอากระจกมาครอบเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนแกะออกไปอีกเนาะอันนี้ก็เป็นเนื้อหยกเหมือนกันนะคะ เนื้อหยกสีแดงเนาะอันนี้เป็น ฟอสนะคะยังไงเนี่ยป้าเดือนก็จำชื่อไม่ได้เนาะก็ คริสตัลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นสีม่วงอมขาวนะคะ สวยมากๆเลยเนาะนะคะ คน ที่เยอรมันเนี่ยถ้าเขาเอ่ยถึงในหมู่บ้านนี้นะคะเขาจะรู้จักกันในนามของ พลอยสีอันนี้เลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยที่ป้าเดือนไปนะ ชิ้นใหญ่ๆกว่านี้มีเยอะแยะเลยนะคะ แต่ตอนนี้เหลือแต่ชิ้นเล็กๆแล้ว เพราะว่าไม่รู้ด้วยเหตุใด คงจะเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ละมั้งป้าเดือนบ้านเนาะนะคะ แล้วดินที่ได้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งน่ะเขาดินหรือว่าหินที่เขาเจาะออกไปเนี่ยนะคะ เขาจะเอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง เอาไว้สำหรับว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาเที่ยวหรือว่ามีคนอยากจะค้นหาพลอย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ ให้เข้าไปหาตรงนั้นได้นะคะ แต่เราก็ต้องเสีย ค่าตั๋วด้วยนะคะ ค่าตั๋วเข้าไปหรือว่าเราจองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคนที่เขามาเจาะเขาจะใช้ตะเกียงอย่างนี้เลยนะคะ ตะเกียงเล็กๆอย่างเงี้ยแต่สว่างมากๆเลยนะคะ ตะเกียงเล็กๆ ใช้แสงสว่างจากตะเกียงนี่แหละ ใช้เจาะ หาพลอยในนี้กันนะคะ เพราะสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าเนาะแล้วก็ไม่มีไฟฉายนะคะใช้นี่ไงค้อนแล้วก็สิ่วอันนี้เลยนะคะ ที่เขาใช้กันเมื่อสมัยก่อนโน้นเนาะตะเกียงเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะอย่าคิดว่าอยู่ได้ไม่นานนะใส่น้ำมันเข้าไปแล้วอยู่ได้ถึง9ชั่วโมงเลยนะคะ9ชั่วโมงเลยเห็นไหมคะเนี่ยสวยไหมนี่คะโอ้โหสีม่วง อย่างสวยหรูเลยเห็นไหมคะอย่างกับเพชรเลยอ่ะโอ้โหงามงามมากๆเลยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเข้าไปเนี่ยหลงไหลมากๆเลยป้าเดือนไปครั้งเนี้ยคือครั้งที่2เนาะครั้งแรกที่ป้าเดือนไปช่วงนู้นเกือบ20กว่าปีผ่านมาแล้วล่ะตอนช่วงโน้นเนาะก็เลยคิดว่าอยากจะไปดูอีกสักครั้งหนึ่งยังเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าเขาทำใหม่ดีขึ้นกว่าเก่าเขาว่าอย่างนั้นอันนี้เนี่ยคือเขาขุดได้ข้างในนะเป็นแร่อย่างหนึ่งชนิดหนึ่งเนาะเขาเอามาตั้งจัดแสดงให้ดูนะคะอีกส่วนที่เหลือคือเอามาตั้งจัดแสดงให้เราดูแล้วก็ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าเป็นอะไรป้าเดือนไม่ได้ถ่ายชื่อเขาออกมาเนาะก็เลยลืมไปนะคะอันนี้ก็เลยลืมชื่อเขาไปเลยเนาะเป็นยังไงคะดูกันมาตลอด เส้นทางแล้วเป็นยังไงบ้างสวยไหมแล้วก็ถ้าอยากจะไปเที่ยวได้เลยนะคะมาเที่ยวได้เลยที่นี่เขามีการจัดแสดงอยู่เนาะนะคะแต่เขาจะเปิด ตั้งแต่เดือนมีนาถึงสิ้นเดือน นี้นะคะสิ้นเดือนตุลานี้นะคะแล้วจากนั้นก็จะเป็นหน้าหนาวหน้าหนาวเขาก็จะปิดนะคะแล้วก็เขาก็จะไม่เปิดให้มีการท่องเที่ยวเข้าไปก็จะปิดเลยคือเขาทำประตูเหล็กปิดเอาไว้เลยนะคะก็จะไม่มีใครเข้าไปได้ แล้วจะเปิดอีกทีก็ฤดูหนาวผ่านไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิป คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ แล้ว คลิปหน้านะคะป้าเดือนจะหาพลอยที่พิพิธภัณฑ์นำมาให้ดูนี่ไงนะคะ เห็นไหมที่เขามีการ เอาดินในเขาออกมาและเอามาไว้อีกที่หนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปขุดหาหรือว่าไปเสาะหา เศษชิ้นเล็กๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการให้มาหาเองได้นะคะ แต่เราก็เสียค่าผ่านประตูเข้ามานะคะ แล้วก็ต้อง นัดเวลามาก่อนด้วยนะคะ ว่าเราจะไปกรุ๊ปไหนเราจะมากันกี่คนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ คือเขาจะไม่เปิดเป็นสาธารณะเนาะเขาจะ มีคนดูแลอยู่ตลอดเวลา คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนอย่างเช่นเคยนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ